ค่ะก็สวัสดีคุณครูนักเรียนที่อยู่ต้นทางแล้วก็ปลายทางนะคะวันนี้สังคมศึกษา วันศุกร์ นะวันศุกร์สำหรับชั้นป.6 ก็พบกันทุกวันศุกร์คาบเรียนที่2นะคะก็ยังเช้าอยู่นะคะก็ยังเช้าอยู่ก็หวังว่านักเรียนทั้งต้นทางปลายทางก็น่าจะพร้อมหรือยังเอ่ย เดี๋ยว รอสิริชัยหยิบสมุดนิดนึง ดีไหม ดีหยิบสมุดหยิบหนังสือขึ้นมาเตรียมพร้อมเผื่อคุณครูถามแต่ถ้าใครอ่านมาแล้วไม่ต้องหยิบขึ้นมาก็ได้ นะ แต่สมุดต้องหยิบขึ้นมาสมุดของคุณครูให้ใช้เล่มอะไรคะ เล่มปกแข็งหรือเล่มหนาเพราะว่าเราจะใช้ทั้งปีนะคะในปีนี้เอาละวันนี้หัวข้อที่เราจะเรียนหรือที่เราจะศึกษากันนะคะไปดูหัวข้อก่อนนิดนึงไปดูหัวข้อก่อน วันนี้ศาสนาในประเทศไทยก็คงไม่ยากนะก็คงไม่ยากว่าศาสนาในประเทศไทยเนี่ยมีศาสนาอะไรเป็นสำคัญแล้วก็มีศาสนาอะไรอื่นอีกบ้าง แล้วก็ศาสนาอื่นๆที่เราไม่ได้นับถือเนี่ยเขาทำอะไรบ้างนะเขาทำอะไรบ้าง ตรงนี้ใครตรงนี้คิดว่าเรื่องนี้จะยากไหม ไม่ยากไม่ยากเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คงจะผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็เด็กๆก็น่าจะตั้งใจฟังเอาก่อนอื่นเมื่อพูดถึงเรื่องศาสนา ศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีใช่ไหมอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะศาสนานำมาใช้ในแนวทางของการเรียนของนักเรียนได้ไหม ได้ นะนักเรียนต้องใช้วิธีการทางพุทธศาสนาก็คือศีลสมาธิปัญญาใช่ไหม มีกฎระเบียบมีทำจิตใจให้สงบแล้วก็คิดไตร่ตรองให้รอบคอบเพราะนั้นวันนี้เด็กๆลองนั่งสมาธิ สัก2 นาทีเท่านั้นเอาแค่2 นาที2 นาที นั่งสมาธิ ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆนั่งตัวตรง ใครนั่งแบบนอนๆแบบวัฒนะเนี่ย ระวังจะเป็นแบบพระสังกระจายนะ นั่งตัวตรง เอาละนักเรียนค่อยๆลืมตาขึ้นนะค่อยๆลืมตาขึ้น ค่อยๆลืมตาขึ้นทีนี้ลองฟังคุณครูสักนิดหนึ่งนะรวมทั้งนักเรียนที่อยู่ปลายทางด้วยเราต้องย้อนนิดหนึ่งนะ คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องความสำคัญของศาสนาใช่หรือไม่ใช่ ศาสนาสำคัญต่อเราไหม สำคัญเรียนไปแล้ว1 ชั่วโมงให้กลับไปอ่านอีก1 รอบทีนี้จะลองถามดู คุณครูจะถามว่า ศาสนาช่วยนักเรียนอย่างไร ช่วยนักเรียนเรื่องอะไรแล้วก็ช่วยอย่างไร นะ เราทุกคนนับถือศาสนาถูกไหม อ้าวในห้องนี้ส่วนใหญ่นับถือศาสนา ศาสนาพุทธนอกจากนี้ยังมีศาสนาอื่นอีกใช่ไหม ใช่คริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูหรือศาสนาซิกนะแต่ว่า นักเรียนที่อยู่ต้นทางเนี่ยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธหรือนักเรียนที่อยู่ปลายทางก็ตามไม่ว่าจะนับถือศาสนาไหนลองย้อนดูซิว่านักเรียนเกิดมา11 12 ปีแล้วเนี่ยเคยใช้อะไรเอาศาสนามาเป็นเครื่องมือสำหรับตัวเองบ้างไหมได้ใช้บ้างไหม เรื่องอะไร อะไรที่เราใช้พระเราใช้วัดเราใช้ สถานที่หรือเราใช้วิธีการ มีไหม มีไหมมีเรานำมาใช้เป็นหลักธรรมคำสอนก็ได้นำมาใช้มีไหม มีแล้วใช้อย่างไร ใช้อย่างไร นะ ยกตัวอย่างคุณครู ยกตัวอย่างคุณครูสมมุติคุณครูเป็นเด็กชายเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะ หน้าตาขี้เหร่จากขี้เหร่ใช่ไหม มีคนมาบอกว่าโอ้ หน้าตาดูสิขี้เหร่จังเลยไปอยู่ที่อื่นไปอย่ามาอยู่ตรงนี้แถวนี้มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลย คุณครูคนขี้เหร่ทำยังไง ถ้าครู หยิบไม้มาฟาดฟาดฟาดแสดงว่าได้ใช้ อะไรของตัวเองไหม ฮะไม่ได้ใช้อะไรเลยไม่ศาสนาหรือว่าจิตใจอะไรไม่ได้ช่วยอะไรเลยแต่ถ้าคุณครูนั่งนิ่งมองเธอก่อนแล้วก็พยายามสงบอกสงบใจเดี๋ยวก่อนนะนับ1 2 3 4 5ยังไม่พออุ๊ยเราคนสวยต่างหากเราไม่ใช่คนไม่สวยเราต้องตั้งสติให้ดีอย่าไปว่าตามเขา นะอย่าไปโมโหเขาอย่างเนี้ยครูใช้สมาธิ นะตั้งสติ ตั้งสติอย่างเงี้ย เด็กๆได้ใช้บ้างไหม ใช้ไหมหรือใช้วัดวาอารามต่างๆหรือใช้สถานที่อะไรแบบนี้ใช้ไหมคะ ใช้เรื่องอะไรอย่างไร เอาอย่างนี้คนที่ตอบก็คือ สาวศิลป์ สาวศิลป์เอาใหม่ให้สาวศิลป์หน่อย ลองดูเอานี้วันนี้เอาคนสมัครใจตอบ สาวศิลป์ทำไงคะ ใช้ยังไง
ใช้ในการปฏิบัติตนในสังคมครับ อยู่ร่วมกับผู้อื่นครับ
ทำยังไงคะ
มีน้ำใจครับ
มีน้ำใจทำยังไงถึงเรียกว่ามีน้ำใจ
ช่วยเหลือผู้อื่นครับ
เอาอะไรไปช่วย
ตัวเองครับ
เอาตัวเองไปช่วย ทุ่มไปทั้งตัวเลยช่วยทำอะไร
บำเพ็ญประโยชน์ครับ
บำเพ็ญประโยชน์ทำอะไรบำเพ็ญประโยชน์ที่ไหนไหนลองบอกสิ
เช่น
ไม่เช่นเลยเอาที่ทำจริง
ช่วยทำงานครับ
ช่วยทำงาน
อยู่ที่บ้านครับ
ฮะ
อยู่ที่บ้านครับ
อยู่ที่บ้านมีน้ำใจกวาดบ้านอ๋อกวาดบ้านช่วยที่บ้าน
ทำงานบ้านครับแม่ครับ
ถ้าที่บ้านเนี่ยนักเรียนมันจะเกี่ยวข้องกับหน้าที่ไหม เด็กๆต้องทำไหมอยู่บ้าน ทำมีน้ำใจช่วยผู้อื่น ถูกแล้วทำในบ้านนะดีแล้วแต่ต่อไปเนี่ยต้องฝึกมากกว่านี้ ออกนอกบ้านบ้าง
ครับ
นะช่วยวัดวาอารามช่วยโรงเรียนอันนี้นะอ้าวปรบมือให้สาวสินหน่อย อ้าวคนต่อไปคนต่อไปใครเอ่ย มีไหม ไม่มีมีคนเดียวมีคนเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวเผื่อสิริชัยวิ่งลงบันไดมาเนี่ย เราในห้องนี้ก็จะหนาวนะ เผื่อสิริชัยมานั่งเฉยๆเอาไว้ต้อนรับเตรียมต้อนรับให้ดีเอาทีนี้อันนั้นเป็นตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างที่เพื่อนบอกว่าใช้ความมีน้ำใจ นะหรือที่เด็กๆกำลังทำอยู่เนี่ยตั้งอกตั้งใจเรียนเนี่ยใช้หลักธรรมของพระพุทธศาสนาแล้ว ใช่ไหมคะแต่ถ้าคนไหน ไม่ตั้งใจเลยไม่สนใจตอนนี้กำลังนึกถึง คุณแม่อยู่ที่บ้านวันนี้วันศุกร์นะเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีงานบวชเราจะต้องไปแห่นาคต้องไปแต่งตัวสวยเราจะเป็นนางฟ้าโอ้ใจไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วไม่มีสมาธินะแสดงว่าไม่ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์เอาทีนี้ลองไปดูศาสนาที่ช่วยนักเรียนได้มีศาสนาอะไรบ้าง ในประเทศไทยมีศาสนาอะไรบ้าง ศาสนาพุ